การใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้เรารู้สึกว่าเราจะใช้ชีวิต ได้ง่ายและถูกต้องมากยิ่งขึ้น จากการที่เราได้ฟังนะฟัง คนตื่นธรรมนะได้ได้มา สอนธรรม นะครับให้รู้จัก วิธี นะการดำรงชีวิต ที่มีเหตุและมีผล นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็ ก็ได้ฟังมาระดับหนึ่งแต่มันไม่สะกิดใจ นะครับเหมือนคนตื่นธรรม ได้พูดนะพูดย้ำอีกทีหนึ่งย้ำแล้วก็ทำให้มันติดอยู่ในข้างในเนี่ย มันมันไม่เห็นชัด นะครับทำให้เห็นชัดว่าการปฏิบัติธรรมนั้นไม่จำเป็นต้องไป ไปบวชเป็นเพศ พระภิกษุสามเณรก็ได้ไปไม่ไม่ต้องไปบวช ในศาสนาก็ได้เราไม่ต้องบวชเราก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ นะครับโดยที่เราใช้หลักนะครับใช้หลักของ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโดยคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ได้มาสอน นะครับ ซึ่งการสอนนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถามตอบนะจากการที่เราดูฟังดูใน TikTok ในไลฟ์สดเป็นบางครั้งนะครับเราก็ได้ฟังคนที่ถาม นะครับคนที่ถามก็ส่วนมากเราก็อยากรู้เหมือนกันบางทีเราไม่ได้ถามเขาก็ตอบเป็นเรื่องๆ ทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้นนะครับการปฏิบัติธรรมก็ง่ายก็ง่ายขึ้นมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น นะครับเราจะไม่หลงงมงายเหมือน เหมือนก่อนๆนะจากการที่ฟัง มาหลายๆหลายๆครูบาอาจารย์ก็บางทีก็ บางสำนักก็เน้นเรื่องวัตถุ มากเกินไป บางสำนักก็เน้นในเรื่องพุทธพาณิชย์มากเกินไป ส่วนบางสำนักก็เน้นภาคปฏิบัติซึ่งบางทีเราก็เข้าไม่ถึง มันเป็นคำ คำภาษาบาลี ที่เราเนี่ยไม่ไม่สามารถที่แปลได้เพราะไม่มีเวลาที่จะไปอ่านนะครับไปอ่าน พุทธวจนะนะครับหรือว่าพระไตรปิฎกเนี่ยเราก็ยิ่งไม่มีเวลาอ่าน ยิ่งคนในปัจจุบันนี้นะครับเห็นหนังสือเล่มใหญ่ๆนะครับเล่มใหญ่ๆ คนเห็นก็ง่วงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้ฟังนะจากคนที่ศึกษามาคนที่เข้าใจ อธิบาย นะครับอธิบายให้เราได้เข้าใจลึกซึ้งได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็ถือเป็นเป็นในไปในทิศทางที่ดี ครับทำให้เราเนี่ยเข้าถึง เข้าถึงแล้วก็อยากรู้ต่อไปอีกเรื่อยๆ บางทีเราก็ยังอยากอ่านพระไตรปิฎก นะครับเราเราเห็นเขาพูดกันเนี่ยเราก็อยากอ่านจากที่ไม่เคยสนใจเราก็อยากจะอ่านพุทธวจนะพระไตรปิฎก นะครับเห็นไหมครับดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราควรจะมาประพฤติปฏิบัติธรรม ตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ คนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ได้ได้สอนไว้ แล้วนะครับวันนี้ก็ ด้วยความปรารถนาดีจากเพจกฎหมายฮาเฮพันตำรวจโทแดนจหารครับสวัสดีครับ ศาสนาทุกศาสนาสอนคนให้เป็นคนดีนะครับศาสนาทุกศาสนาสอนคนให้เป็นคนดี ดังนั้นเนี่ย หากคนเรามีศาสนามีที่ยึดเหนี่ยว ตามพระศาสดาของศาสนาของแต่ละศาสนา ซึ่งวันนี้เราก็จะยกศาสนาพุทธ นะครับซึ่งเป็นศาสนาศาสนาประจำชาติไทยของเรานะครับว่า ในปัจจุบันนี้ ศาสนาของเรานั้นเริ่ม ถดถอยหดหายลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะ กลุ่มเจน วาย ปลายๆนะครับ เจน ซี เจน Alpha ซึ่ง น่าเป็นห่วงว่าแทบจะไม่รู้จักแล้วนะครับซึ่งโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะครับ ศาสนา นะครับ คนรุ่นใหม่นะฮะคนรุ่นใหม่ก็เห็นคนรุ่นเก่านะครับพาไปทำศาสนพิธี นะครับในในวัดวาอารามต่างๆนะครับศาสนพิธี ก็คือ พิธีกรรมทางศาสนา นะครับซึ่งซึ่งก็เป็น เรื่องทฤษฎีเรื่องหนึ่งนะฮะในเรื่องคำสอนก็จะต้องมีพิธีกรรมทางศาสนา นะครับ แต่การ สอนนะสอนธรรมทางศาสนานั้นเริ่มหดหายไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ ในปัจจุบันนี้นะครับ พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้ลดลง นะได้ลดลง นะครับทำให้คุณภาพการเผยแผ่นะครับหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เริ่ม จางหายไปนะครับโดยเฉพาะ พระภิกษุนะ ไม่ได้มีความรู้ทุกรูปนะไม่มีได้มีความรู้กันทุกรูปในการที่จะเทศสอน ในการที่จะเทศสอนดังนั้นเมื่อ มีนะมีกลุ่มบุคคลนะฆราวาสธรรม หลายหลายท่านนะที่ได้มาสอนธรรมทั้ง อาจารย์มากมายนะทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ได้มาสอนธรรม ก็ลงในสังสู่สังคมมากขึ้นให้สังคมเห็นหลักธรรมคำสอนมากขึ้น และโดยในเฉพาะในปัจจุบันประมาณสัก ห้าเดือนหกเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีฆราวาสธรรมหรืออาจารย์เบียร์นะครับ ได้ มาสอนธรรมโดยใช้รูปแบบนะไลฟ์สด นะครับรูปแบบการสอนออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็ให้มีการตอบโต้ให้มีการ ถามธรรม นะครับซึ่ง การสอนธรรม ในครั้งนี้นะครับก็มีการ ใช้คำรูปแบบสมัยใหม่นะครับภาษา วัยรุ่นนะฮะในปัจจุบัน ซึ่งเราก็เคยได้ยินนะลูกหลานเราก็พูด โทษทีครับ คำไม่สุภาพนะฮะมึงกู นะครับในในการพูดเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นปกติของของ เด็กเจนยุคยุคใหม่เนี่ยดังนั้นอาจารย์เบียร์เลยเห็นนะน่าจะเกิดข้อมยุคด้วยนะครับว่าระหว่างรุ่นใหม่รุ่นเก่าดังนั้นก็จึงใช้คำ ที่ตรง ใจของ คนกลุ่มนี้ก็หันมานะสนใจ ตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะสอนเหตุสอนผล นะครับในหลักของศาสนาทั้งพุทธวจนะพระไตรปิฎกนะแม้จะไม่ทั้งหมดอะนะครับแต่ก็เอาหนังสือบางตำราของพระอาจารย์หลายๆรูปนะมา มามาบรรยายให้ให้คนทั่วไปได้รับทราบดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่ดีนะครับแม้แต่ บางเรื่องก็มันก็อาจจะ ผิดพลาดไปเล็กน้อยก็มีการแก้ไขนะพร้อมที่มีการแก้ไขก็เป็นเรื่องที่ดีดังนั้น เมื่อคนหันมาศึกษาธรรมะมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ดีใจนะครับเหตุต่างๆมันก็จะลดน้อยลงนะครับ เหตุอาชญากรรมต่างลดน้อยลงเมื่อคนเข้าถึงศาสนามากขึ้นเนี่ยบ้านเมืองก็จะสงบสุขนะครับสังคมก็จะดีต่อไปครับวันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากเพจกฎหมายฮาเฮพันตำรวจโทนายเจหันครับสวัสดีครับ
ในชีวิตของเรานั้นนะครับในชีวิตของเรานั้นนะครับเราเกิดมาเนี่ยนะครับชีวิตก็ไม่ได้ยืนยาวนานนะครับสูงสูงสุดก็แค่ไม่ไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยปี ดังนั้นเมื่อเราเกิดขึ้นมานะครับเกิด มาแล้วเนี่ย เราอย่าละทิ้งนะละทิ้งความเป็นมนุษย์นะ นะครับเราลองดูนะลองดูสัตว์รอบตัวเรานะครับ สัตว์เกิดมานะครับ ก็จะท่องเที่ยวนะท่องเที่ยว หากินนะครับแล้วก็ ท่องเที่ยวไปเรื่อยหรือว่าอยู่แบบ ไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียส <coughs> มีความสุข ตามวงจรชีวิตของของของมันนะครับมนุษย์เราก็เหมือนกันนะครับเกิดมาแล้วเนี่ยเราอย่าไปซีเรียสนะครับเกิดมาควรที่จะ หาความสุข นะหาความสุขใส่ตัว นะครับการหาความสุขใส่ตัวนั้น ในแต่ละ แต่ละคนปัจเจกชนนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยมนุษย์เกิดมาแล้วจะต้องทำงาน นะครับมนุษย์เกิดมาแล้วจะต้องทำงานจะทำงานอะไรก็ได้นะครับจะทำงานอะไรก็ได้ นะครับให้เป็นประโยชน์กับตนเอง นะครับจะต้องทำงาน ไม่ได้ เกิดมาเพื่อนั่งกินนอนกินดังนั้นเมื่อเกิดมาทำงานแล้วก็แล้วแต่บริบทของแต่ละคนแล้วแต่ความรู้ความสามารถของแต่ละคนว่าจะทำงานอะไร ดังนั้นในระหว่างทำงานนั้นเราก็จะต้องหาความสุขในระหว่างทำงานเราอย่าไป คิดว่ารอ รอโตขึ้นก่อนอายุเยอะขึ้นก่อน อ่ามีความก้าวหน้าขึ้นก่อนค่อยมีความสุขหรือว่าเกษียณก่อนค่อยมีความสุขเราอย่าคิดเด็ดขาดนะครับเราไม่รู้ว่าว่าเราถึงจุดนั้นเราจะมีความสุขหรือไม่หรือว่าเราจะอาจจะล้มหายตายจากไป นะครับเราเราก็ไม่ไม่ได้มีความสุขเลยดังนั้นเนี่ยในระหว่างที่เราเกิดมาในระหว่างที่เราเรียนในระหว่างที่เราทำงานเราควรหาความสุขนะครับในระหว่างที่เราทำงานในระหว่างการเดินทางในระหว่างการทำงานนั้นให้มากที่สุดครับ <coughs> แล้วเราก็จะไม่เสียใจพอเราไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็หาความสุขเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นเราอย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสกับชีวิตให้มากนักทำชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุดให้ดีที่สุดนะครับ แล้วชีวิตข้างหน้ามันก็จะดีไป เรื่อยๆนะครับดังนั้นลองฝึกทำดูนะครับฝึก mindset ฝึกทัศนคติให้ดีว่าเราจะต้องคิดบวกมองบวกนะครับมีความหวังมีความสุขไม่ซีเรียสนะครับวันนี้พบกันสั้นๆจากเพจกฎหมายไฮเฮพันตำรวจโทแดงฉานครับสวัสดีครับ